ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง FC ทางช่องกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ทักทายกันหลังหวยออกเนาะคุณผู้ชมวันนี้หวยออกนะคะคุณผู้ชมวันที่ 1 มีนาคม 67 นะคะ ก็มีพี่น้อง FC ทางบ้านท่านใดถูกเลขกันบ้างไหมคะ ใครถูกก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะคุณผู้ชม ใครไม่ถูกก็ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวงวดหน้า ก็ว่ากันใหม่เนาะคุณผู้ชม เอาคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คุณผู้ชมก็มาทักทายพี่น้องหลังหวยออกกันเนาะคุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางที่เราเอามาลงให้พี่น้อง FC ทางช่องเป็นแนวทางนะคะ บางแนวทางก็เข้าบางแนวทางก็หลุดก็มีนะคะ คุณผู้ชม เอาคุณผู้ชม นี่วันนี้วันศุกร์นะคะหวยออกตรงกับวันศุกร์เนาะนี่เลขล็อกในนี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ เข้าอีกแล้วค่ะ3ตัวบนเต็มๆเลยค่ะ คุณผู้ชม3ตัวท้ายรางวัลที่1นะคะ603นะคะ คุณผู้ชม603ค่ะ เอาเลขล็อกในนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะนำไปเป็นแนวทางได้นะคะเอาเลขล็อกอันนี้เราใช้มาปีนี้เข้าปีที่10แล้วค่ะ คุณผู้ชม ถ้าเลขออกวันไหนส่วนมาก มักจะออกตามนั้นเลยค่ะ คุณผู้ชม เขาจะออกตามในช่องนี้เลยนะคะ จะไม่คลาดเคลื่อนไปจากในนี้นะคะ คุณผู้ชมเอาเราไปเป็นแนวทางได้เนาะนี่603นะคะ เลขท้าย3ตัวเนาะคุณผู้ชม2ตัวล่างออก79นะคะ ก็ดูแนวทางกันเนาะคุณผู้ชมอันไหนเข้าอันไหนไม่เข้านะคะดับหลักร้อยกระเด่นหลักร้อยของเราเนาะคุณผู้ชม ดับหลักร้อยของเรานะคะ คุณผู้ชมดับเอาอยู่นะคะ เราให้ดับ0 3 9ค่ะ ดับเอาอยู่นะคะ คุณผู้ชม เด่นหลักร้อยให้ไปทั้งหมด4ตัวนะคะ1 4 5 6นะคะ เด่นหลักร้อยของเราเข้าที่6ค่ะนะคะอันนี้ก็ดับอยู่นะคะ คุณผู้ชมติดบนของเราค่ะ คุณผู้ชม ติดบนของเราเข้าที่0นะคะเข้า0นะคะ คุณผู้ชมเนี่ยเด่นวันศุกร์ของเรานะคะ คุณผู้ชมนะคะ3ค่ะเนี่ยเราเอาติดบนมาจับกับเด่นวันศุกร์ค่ะได้ค่ะ คุณผู้ชม0 3เนี่ยนะคะเราให้เด่นไป4ตัวเด่นเราก็เข้าที่3นะคะ คุณผู้ชม ดับ10บนทั้ง2สูตรนะคะคุณผู้ชม ก็ดับเอาอยู่ทั้ง2สูตรนะคะ ดับหน่วยบนดับเอาอยู่ค่ะ ดับล่างนะคะทั้ง2สูตรก็ดับเอาอยู่นะคะ ดับ10บนอมตะดับเอาอยู่ค่ะดับสนิทงวดนี้ก็ รอดตัวไปค่ะคุณผู้ชมไม่หลุดนะคะ เพราะบางทีส่วนมากนี่ดับสนิทบนล่างนี่บางทีมันดับ ไม่ค่อยอยู่ค่ะคุณผู้ชมส่วนมากมันจะหลุดนะคะ ส่วนมากนะคะคุณผู้ชมดับสนิทบนล่างเนาะ มันจะรวมถึงดับหลักร้อยด้วยนะคะคุณผู้ชมแต่ส่วนมากเราจะเน้นแค่2ตัวบนกับ2ตัวล่างเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมเราจะไม่ค่อยเน้นหลักร้อยเท่าไหร่นะคะ3ตัวท้ายรางวัลที่1เนาะ603นะคะคุณผู้ชม2ตัวล่าง79นะคะ เลขวิ่งแม่ลอยค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่เราติดตามเลขวิ่งของแม่ลอยมานะคะคุณผู้ชม เลขวิ่งของแม่ลอยไม่เคยจับคู่กอดคอมาด้วยกันนะคะ อันนี้หลุด ครั้งแรกแล้วค่ะที่เขาจับคู่กอดคอมาด้วยกันนะคะแต่เลขวิ่งของแม่ลอยงวดนี้มาทั้ง2ตัวเลยนะคะคุณผู้ชม เข้าที่0330นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชม ตั้งแต่เราติดตาม เลขวิ่งของแม่ลอยมานะคะ2ตัวเนี่ย มันไม่เคยกอดคอจับคู่มาด้วยกันนะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะตั้งแต่ที่เริ่มติดตามของ เลขวิ่งแม่ลอยมานะคะตั้งแต่ปี 2500 ปีนี้67ใช่ไหมคะ ปี 2564 นะคะคุณผู้ชม64 65 66 67นะคะปีนี้เข้าปีที่3แล้วนะคะที่เราติดตามเลขวิ่งของแม่ลอยมานะคะคุณผู้ชม ที่ผ่านมาเลขวิ่งของแม่ลอยที่เราติดตาม เลขวิ่งแม่ลอยมานะคะ2ตัวไม่เคยจับคู่มาด้วยกันนะคะคุณผู้ชม เพิ่งจะมี ครั้งนี้นะคะครั้งแรกเลยค่ะที่เขาจับคู่กอดคอมาด้วยกันนะคะคุณผู้ชม เลขวิ่งของแม่ลอยก็เดินดีนะคะ โอกาสหลุดน้อยค่ะคุณผู้ชม เลขวิ่งทั้งสองสูตรนะคะคุณผู้ชม เลขวิ่ง2สูตรนี้เนาะคุณผู้ชมเข้าที่9กับ0นะคะ2ตัวล่างออก79นะคะคุณผู้ชม3ตัวท้ายรางวัลที่1ออก603นะคะ สูตรที่1มา2ตัวเลยนะคะคุณผู้ชมเลขวิ่ง2สูตรนี้ก็เดินดีค่ะคุณผู้ชมต้องมีมาให้เห็นแน่นอน1สูตรนะคะ เอาสามารถเอาไปเป็นแนวทางได้ค่ะคุณผู้ชม เลขวิ่งทั้ง2สูตรนี้เนาะ ดับบนล่างนะคะคุณผู้ชมนี่จะเป็นดับบนล่างชุดที่2นะคะ ดับบนล่างก็ ดับผ่านนะคะคุณผู้ชมดับเอาอยู่นะคะ ดับบนล่างอีกชุดหนึ่งนะคะนี่จะเป็นชุดที่1ค่ะ ก็ดับเอาอยู่ค่ะคุณผู้ชมก็ไม่มีมานะคะ เลขไม่น่าลงทุนค่ะ ก็ไม่มีมาให้เห็นเลยนะคะสำหรับเลขไม่น่าลงทุนนะคะคุณผู้ชมก็ผ่านทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะคุณผู้ชม เลขตารางของเราค่ะคุณผู้ชมงวดนี้ก็เข้ากันอีกแล้วเด้อคุณผู้ชม79นะคะ ผ่านนะคะคุณผู้ชมเข้าที่79นะคะ แนวทางที่เราลงให้แต่ละแนวทางก็ ลองเลือกสักหนึ่งแนวทางเนาะคุณผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ เซียนหนองคายค่ะคุณผู้ชมเข้านะคะ79ค่ะเลขตารางของแกเข้าอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่ เลขตารางของเซียนหนองคายก็เข้าดีนะคะคุณผู้ชม จับตา มองเอาไว้เลยค่ะ เซียนหนองคายเนี่ย เซียนหนองคายนี่เราลง งวดนี้นะคะเป็นงวดที่3แล้วนะคะคุณผู้ชม งวดที่1เข้าค่ะงวดที่2หลุดนะคะนี่เป็นงวดที่3เข้านะคะ ของเซียนหนองคายเลขตารางแกก็เข้าดีเข้าบ่อยค่ะคุณผู้ชม เลขวิ่งจากบุรีรัมย์นะคะคุณผู้ชม เด่น เลขเด่นเลขวิ่งของแกก็เข้าค่ะคุณผู้ชม เข้าที่9นะคะ เลขไม่มาด้วยกันก็หลุดไปหนึ่งคู่นะคะ คุณผู้ชมเนี่ยหลุดอันนี้นะคะ อันนี้ผ่านนะคะ อันนี้หลุดเนาะ หลุดหนึ่งคู่ค่ะ คุณผู้ชม ชุดเต็มบนนะคะ เราให้วิ่ง 9 กับ 3 นะคะ คุณผู้ชม เข้าเลขวิ่งนะคะ จับคู่ไม่เข้าเนาะ ชุดเต็มล่างค่ะ คุณผู้ชม ให้เลขวิ่งมา 5 กับ 3 ก็ไม่เข้านะคะ เลขวิ่งไม่เข้าเลยนะคุณผู้ชมก็ไม่ผ่านเนาะคุณผู้ชมมันหลุดนะคะ อันนี้ เอาคุณผู้ชมก็ คลิปนี้ก็ยังไม่มีแนวทางอะไรมาลงให้พี่น้อง FC ดูเป็นแนวทางกันนะคะ ก็มีแค่มาทักทายพี่น้อง FC หลังหวยออกกันเนาะว่ามีใครถูกเลขกันไหมนะคะ คุณผู้ชม ยังไม่มีแนวทางเด้อคุณผู้ชมเดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงแนวทางให้เนาะคุณผู้ชม ก็ลองเอาตารางเลขล็อกนี้ไปเป็นแนวทางกันก่อนก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมเอาไปดูเล่นๆกันก่อนเนาะคุณผู้ชมเอาไปดูเอาไปศึกษากันก่อนค่ะ เพราะเราก็ยังไม่ได้ดูนะคะว่างวดหน้าหวยออกตรงกับวันไหนนะคะ คุณผู้ชมยังไม่ได้ดูปฏิทินนะคะ คุณผู้ชม ก็ยังบอกแนวทางให้กันไม่ได้เนาะเดี๋ยวเราต้องดูแนวทางก่อนนะคะ คุณผู้ชมก็เอาลองเอาเลขล็อกไปดูกันเป็นแนวทางกันไปก่อนเนาะคุณผู้ชม ส่วนมากแนวทางเลขล็อกนี่ก็เข้าดีเดินดีค่ะ คุณผู้ชมถ้าเลขออกวันไหนก็มักจะออกตามวันเลยค่ะ คุณผู้ชมก็จะไม่คลาดเคลื่อนไปจากในนี้นะคะ ก็เอาไปเป็นแนวทางกันดูเนาะเอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะคุณผู้ชมเข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้อง FC ทางบ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะคุณผู้ชมเอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ